ปิดว่ะ
อ
อืม
อืม
Killer ยืนเฉยอ่ะ ชิบหายแล้วแม่งเอา
<chuckles>
Lightborn ไปแล้ว
เบลพี่เบิร์ดถามเนี่ย
เฮ้ย killer มันเปิดโปร
โอ้ขอโทษค่ะ
เมื่อกี้มันยืนนิ่งๆอ่ะ
เอาเตอร์เอาเตอร์ ตัดบัตรเหรอ
ตัดบัตรตัดบัตร
ขอโทษไม่มีที่ไป
อืม
ขอโทษจริงๆขอผ่านมาอยู่นี้ก่อน จริงเหรอ
โอ้ยมันตามสุดว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ Lightborn นี่นะ
พี่เปิ้ลหรือซ้ำเครื่องนี้ ได้เลยฮะ
ล่วงละ
หนูรอ หนูรอ killer ให้แจ๋วอยู่
ไม่ทันแล้วมันกลับไปหาพี่เอละ
หนูรอ
มามาดึงหน่อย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 
หนูหนูรอ killer ให้แจ๋วอยู่นี่ไงพี่เปอร์ ก็นี่ไงล่ออยู่นี่ไง เนี่ย ล่อล่อ ไม่จะนอนละ นี่ไงจะนอนละ ก็ไม่อยากไฟหนูอ่ะ จะดึงน้องได้แล้วนี่ไง พี่เปอร์จะบ่นทำไมเนี่ย เฮ้ยเอาลงใต้ดินหน่อยน้อง ข้างบ้านเล็ก หน้าบ้านเล็กเลยไอ้ฮุกอะ
มาแล้วมันมาแล้ว
มันพุ่งไปแล้วกำลังกำหมัดไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เฮ้ยพี่เปอร์ไปล่อมัน
มันมาทืบเครื่องก่อน มันตามหนูมา
เอเอ
บ้านใหญ่
ได้ได้ได้
โอ้โห บ้าไปแล้ว
ต่อให้พี่คิวเร็ว คิวเลย
อยู่เลย <chuckles> อยู่เลยเดี๋ยวไม่ยอมก้ม <chuckles>
มันกดไม่ได้มันต้องรอจังหวะนี้สินะ
เอ้ย
อืม
ไม่ถึงไม้โธ่
นี่นี่เครื่องนี้แหละ
แล้วเครื่องไหน
ติดเสาบันไดโคตรเซ็ง killer ตัวมันพุ่งพุ่งแขวน มันไปบ้านเล็กบ้านเล็ก
ไปบ้าน
โอ้โคตรไวเลยอ่ะ มันแวะแวะบ้านใหญ่พี่เปอร์มันอยู่บ้านกลาง
ไม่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 ไปบ้านใหญ่พี่เอง
ก็เล่นไปข้างๆเลย
ผมไปดึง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 
เฮ้ยมันเหมือนมาบ้านเล็กเลยอะ เสียงตึ๊กตึ๊กเสียงตึ๊กตึ๊กมันมาหนูแอบอยู่
ผมฮิวเร็ว
โอ้ยมันไปบ้านเล็กมันเข้าบ้านเล็ก
เอาปพอทำไง
มันกำลังไปทางฮุกนะ มันมองมันมองบ้านเล็กอยู่วิ่งไปแล้ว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 
รถเหลืองเสร็จยังอะ เฮ้ย มึงรอซ้ำเลยนี่หว่า
เฮ้ยใครวิ่งมา อ๋อไอเบลเหรอตกใจ
มันสารชั่วจริงๆเอามึงวนหินมา เอ๊ะมึงจะพุ่งครั้งที่สองไม่ได้ เอ้ย ไม่ไหว พูดได้เหรอพี่ตี้
<laughs>
เอ้ย
พี่ส้มไปซ้ำเครื่องหนูไหมข้างฝั่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอาเอาเครื่องเสร็จก่อน
นู้นนะข้างบ้าน
กำลังไปสายบน
เออนู่นน่ะ
สายบน
ไปบน
สายบน
ไอ้บน
สายบน กำลังไปสายกลาง
ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
เครื่องเสร็จผมมาแล้ว
เลยไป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 เลย
พี่โตมารับแล้ว มีมีแกพี่ส้มเท่านั้นแหละ
อุ้ยเบล
ซ้ายซ้ายบนมีสองเครื่องติดกัน
<laughs>
เบลทำไมเป็นคนแบบนั้นลูกไม่เอาสิ
มีแกพี่ส้มเท่านั้นแหละ
มามาหิวไปไหน
ยังอยู่ซ้าย
ติดติดวัคซีนแต่หนืดแต่หนืด
ขึ้นเนิน
อ่ะ
มันไปมันไปมันไปรปภ
รอพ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 ี่เป้าไปเล่นพี่เป้าไปเล่น
เอ้ยปล่อยผม ปล่อยผม
อ้อมซ้าย
เอ้ยมึงเครียดแค้นอะไรกูเนี่ย
เออไม่เอาเลยอ่ะ
มันหนืดอ่ะวิ่งไม่ออกกำลังกำลังกำลัง กำลัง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 
ตามหนูตามหนู
อยู่ในไม้อยู่ในไม้อยู่ในไม้นอนโคบอยู่
จะบอกว่าเป็นไอ้ผีจีนคนที่เจอเมื่อเช้านี้อีกนะ
ได้ได้ได้ยั่วอยู่ยั่วอยู่ มันหลุดแล้วมันไปแล้วมันไปเอ้ยมันอยู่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 ยังอยู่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 
อุ๊ย ผมทำเครื่องระเบิดผมทำเครื่องระเบิดล่อผมอยากมีส่วนร่วม
เฮ้ยยัง เออ ได้ดึงน้องขึ้นอยู่
ผมครับ
ทำไมม้าหนูไม่ค่อยมีผลกับมันเลยวะ
โอ้โหเครื่อง
แขวน
เครื่องเครื่องซ้ายบนติดกันสามเครื่องเลยครับทุกคน
ไปแล้วไปหาพี่เปอร์แล้ว
มีรปภมีมีบนกลาง มีซ้ายบน
ผมไม่มีรอย
มันไม่ มัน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 ตามไหม
เดี๋ยวหนูไปช่วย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 หนูอยู่หลังฮุก
มันมันไม่ตามมันไม่ตาม
<laughs>
ผมลากมาซ้าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
อุ้ยเครื่องจะเสร็จอ่ะ มามามามันมามันมามันมา คือคือข้างบนอ่ะมันมีสามเครื่องติดกันยับยับเลยทุกคน
พี่พี่พี่เป้ยอย่าเพิ่งเสร็จเครื่องนี้เดี๋ยวไปเอาติดเครื่องพี่ส้มก่อน
ได้ได้ครับได้ครับ
บนบนกลางบนกลางซ้ำซ้ำบนกลางเลย
ซ้ายบนไม่ใช่เหรอ บน
ใช่บนกลางเยอะ แต่ว่าผมอะยังไปไหนไม่ได้ ผมยังติดอยู่ในวังวน
อยู่ในวังวน
เฮ้ย
พี่ส้มต้อง move on นะ จริง
หกสิบโดนแล้ว ผมโดนแล้วว้าผมวิ่งว่ารถเหลืองเอือ
ๆบอกแล้วผมบอกให้คุณ
เอือ
move on
เอ้ย
ไปเครื่องเดิมกัน
ผมล้มลงไหม
ล้มไม้ก่อนคน
ล้มไหมผมล้มไหมผมจุกเด็ก
เอาวะเขาแต่งตัวเหมือนกันแล้วเขาวิ่งคู่กันวะ
โอ้โหโดนไปไม่รีด
ไม่ผม
ทุกคนเล่นเลยเดี๋ยวหนูซ่อมให้
ผม ฉาย เอ้ย ผมเข้าไปไม่ทัน
เอ้ยไฟฉายโอ้โหอยู่หน้าอยู่หน้าหน้าต่างเลย
ผมไม่รู้ว่ามันหันทางไหนไง มัวแต่ไปวางสเปรย์อยู่
แหวน
มันต้องมาหาหนูแน่เลยวะ
ไม่น่าถือไว้เลยเลยโซน่า
อ้าวพยักหน้าใส่กูด้วย
เออพยักหน้าด้วยเห็นอยู่เห็นอยู่
เฮ้ยไอตัวเดิมปะเนี่ย
หนูที่กำลังพยายามหลบพี่เปิ้ลบอกว่าหลบก่อนมันโอเคดึง
โอเคช่วยได้
โอเคดึงโอเคดึง
มาดิก็มาอีกรอบสิไอ้สอง
<laughs>
ผมลากออกไปไกลๆ
พี่เปิ้ลลากจากเครื่องลากออกจากเครื่องได้ไหม
โอเคมันตามฮิปเปอร์ละ ตามฮิปเปอร์ละตามฮิปเปอร์ละ
พี่เดี๋ยวหนูไปฮิวให้แป๊บนึงหนูกำลังอ้อมไป
มันตีวืด
เธอซ่อมเครื่องไหนอะ
เครื่องเดิมขวากลาง
ปวดตาเหลือเกิน
รปภเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงพี่
ใช่
มือไปโดนอันนี้
หลังรปภ
มือไปโดนวินโดว์
ทางบ้านใหญ่พี่เปิดจุกไปบ้านเล็กแล้ว
โอเคมา
ตรงนี้ได้แค่สองนะ
โอเค
พี่ส้มมาก็ให้พี่เอมายืน
ไหนวะ
เครื่องนี้
จุก
รปภ
เครื่องนี้พี่ไม่มีพุก
อ๋อ
ถ้าพี่มีแต่ปะ
มีนะมีให้ทุกคนนะหลายใจด้วย
ไม่เอาค่ะไม่ชอบคนหลายใจ
พี่ส้มไปหา killer ที่รักพี่ส้มนุ่น
ชอบอยู่บ้านเล็ก เออเป็นอะไรมันพยักหน้าไอ้
<laughs>
เอ้ยมีประตูตรงบ้านเล็กพอดี
นี่
เปิดล่อแม่งเลย
มีตรงบ้านเล็กกับตรงรปภ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปอร์อยู่บ้านเล็ก
ใช่พี่เปิ้ลเล่นอยู่บ้านเล็กพี่รอสอน
เออยังไม่โดนสักเฟสพี่เป้ยังไปซื้อโซซิซี่อะไร
เปิดประตูบ้านเล็กให้อยู่
กลับมากลับมา มีประตูรปภพี่เอเปิดอยู่ พอกับบ้านเล็ก
พี่ชิวจัดชิวจัด
ร้องเพลงเฉย
โคตรชิวอ่ะ
แล้วไปแขวนอย่างไกล ประตูอยู่ฝั่งขวาหมดอะเอาไปแขวนซ้าย
เออแขวนฝั่งซ้าย เออวิ่งไปพี่เปอร์
Killer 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 อยู่ล่างกลาง
กำลังถึงถึงแล้ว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 
เอาไปเอาไปประตูบ้านเล็ก
โอ้โหพี่เห็นฉากเอกระโดดลงมาจากบ้านโคตรเท่
คิลเลอร์คิลเลอร์
บ้านเล็ก
ไป
เออ
บ้านเล็กบ้านเล็กประตูบ้านเล็ก
รปภกับบ้านเล็ก Killer เปิดอะ Killer มันเปิดไปแล้ว
มีรปภกับบ้านเล็กไปรปภไหม
ฝั่งเดียวกัน
ได้หมดเลย อยู่รปภเนี่ย
อยู่บ้านเล็กประตูอยู่บ้านเล็กประตูเอ้ย killer อยู่บ้านเล็ก Killer อยู่บ้านเล็ก
ลากไปหา killer
เปอร์วิ่งไปบ้านเล็ก
นี่แล้ว
Killer อยู่บ้านเล็ก
รปภแล้วรปภรปภ
จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่าไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อยู่ไหนพี่เปิ้ลอยู่ไหนมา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 
เบลมา
ไปไหนไปไหนให้หนูไปไหน
มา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 
มาออกประตู
มา
ผมมองไม่ได้พี่มารับ
เอาที่ไหน
ผมรออยู่
หน่อย
อยู่ไหน
ไอ้เชี่ยพี่
ออกได้ไหมน่ะ
ออกมา
พี่มารับหน่อย
ไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
มารับหน่อย
ไป
ไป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 แบกไป
ไปไหนไปไหน
อยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่บอยเปิดประตูสิไปไหนเรา
โอเคจริงปะ
ไปดิ
เฮ้ยมันดักมันดัก
ไม่
บล็อกอยู่
มันดัก มันดัก
ฮิวฮิวแม่งเลยฮิวแม่งเลย
มันดัก เฮ้ยเฮ้ยไปเบลไปประตูนู้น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 
เบลไปประตูนู้น
ไม่ทัน
ทัน
ทำท่าตั้งอยู่มาตั้ง
พี่พี่เอบักตุดเอบักตุด
อยู่เบลมัน มาไปไปไป
ไหนวะ
พี่ส้มมารับหน่อยพี่ส้มมารับหน่อยพี่ส้มมารับหน่อย
ไปไปเร็วเร็ว อยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่ไปเลย
ไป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 ตรงไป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 
ตรงนะตรงจริงไม่เลี้ยวนะ
ตรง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 
เฮ้ยไปแล้วไป
หนูตรงนะหนูตรงนะ
ตรงตรง
แล้วไปอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่อยู่
ตรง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 อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
หนูตรงนะหนูตรงนะหนูตรงนะ ตรงนะหนูไม่ได้เลี้ยวนะหนูไม่ได้เลี้ยว
พี่เปิ้ลเลี้ยวดิ
บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่
ไป
อ้าว
เจไป
<laughs>
เฮ้ย เหมือนต้อนอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าประตูอะ
รอดสี่เฉย
อยู่ว่าออกได้นะบางจังหวะไม่ยอมออกมันวกไปนู่นวกไปนี่
พยักหน้าทำไมอยากรู้รู้จักกันเหรอ <laughs>
อืม
ถ้ามันชื่อไอ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
หนูเก่งไงหนูก็เลยไม่ตาย
เราคือปาร์ตี้ เอาไป
<chuckles> มันดื้อนะคนเนี้ยบอกให้ออกก็ไม่ออกคนเนี้ยดื้อจัด
เฮ้ย
อ่า
อ๋อไม่ใช่ เห็นไอ้แจ๋วตกใจหมดคิดว่าผี
เฟี้ยวฝี
คิดว่าผี
ต้องไปผ่าเฮ้ยพี่เอไอไอนั่นยืนดูดผ้าปิว
<chuckles>
โมเฟส
เอ้ย
ผ้าพึบพึบมันดูดพี่อยู่
เรียบ
มันเดินตามดูสุดตางอ่ะ
อ่าเห็นนกบินคิดว่าใครเดินผีเดิน
<chuckles> แขวนแขวน
เบลอยากกิน
มา
พิซซ่าตามหมาฮอตบ้านใหญ่
เฮ้ยอันนี้เหรอ
มันทุบเครื่องทุบเครื่องหนูมันกำลังเดินไปหาพวกพี่
ใช่ใช่บนกลาง
อยากกินอ่ะ
พิซซ่าอะไรนะ
พิซซ่าหมากรุก
อ๋อ
เอ๊เดินมาดูดิ
ให้พี่ลงจากฮุกโอเคไหม
เบลมันมา
เออครับพี่เอไม่ดูอ่ะพี่เอไม่ยอมมาดูอ่ะนั่นน่ะ
อู้ ให้พี่ตายไปดูไหมก็ได้นะ
ทำไมพี่เอไม่ดู
<chuckles>
ก็ผมบอกให้ดูมันกลับไปนะมันหันไปเครื่อง
อุ้ยเชี่ยเอ้ยตกใจหมดวิ่งสวนกับผี
นั่น เดี๋ยวหนูกลับไปซ้ำเครื่องให้
จะเข้าไปสองแล้วจะเข้าไปสองพี่เปอร์สี่คูณร้อย
<clears throat>
เบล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 พี่
สาม
โอ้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 
ขอโทษ
สอง
โอ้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 มันเป็นแน่มันเป็นแน่
<chuckles> พี่เปอร์แกล้งหนูเหรอเปอร์แกล้งหนูเหรอไหนไม่เอาเครื่องนี้เหรอ
เฮ้ยมันมันมาทืบเครื่องพี่ส้ม
พี่แอบอยู่ขึ้นมาแอบเครื่องเสร็จ
เปอร์ก็ออกมาสิคะโอ้โห
อ่าอ่ะ ชิบหายแล้วปากกำบังยังไม่หมด
อีกนิดเดียวเบล
โอเค
เออ
โอ้ยโว้ย
เบลเล่นอยู่ไหนอะโอเคพี่ได้ยินละไอ้เหี้ย
เออเออ
ได้เลย
เออผมบล็อกผมบล็อก
สวยสวยสวยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออผมแตงผมแตงผมมาผมมาใครเข้ามาขอขอนี้ได้ปะ
แม่งตกใจทุกทีเลยวิ่งสวนกับผีตลอดเลยผมตาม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 ผมผมขอลากไปบ้านเล็กได้ไหม
ตามพี่ส้ม ไปเลยไปเลยไปเลย
บ้านเล็กมีมาหรืออุ้ยเหี้ยมาเร็วจังวะโอ้ยตกใจเลย
<laughs>
เฮ้ยมันแบบว่าแบบมันมาเร็วมากจริงๆ
เจ็บ
<laughs>
<chuckles>
รู้รู้รู้เลยว่าช็อก
มัน <chuckles> ช็อกจริงเมื่อกี้นี้
<chuckles>
มันมีเครื่องบ้านใหญ่อะใกล้เสร็จเหมือนกัน
เออมันไปไม่เจอใครมันไปไม่เจอใครมันไปไม่เจอใครมันไปรถเคนมามาขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบนไม่เจอใครเลย
บนมีเครื่องที่ซ่อมใกล้เสร็จ
ใช่ใช่ใช่มาขึ้นบนอ่ามันน่าจะเลี้ยวกลับมาละไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
ผมขอฮิวผมขอฮิวผมขอฮิว
เครื่องตรงเนี้ยมันติดกันเยอะหนูก็เลยวิ่งมาตอนแรกอะเรียบร้อยเลยสุขภาพเออะไรวะ
สุขภาพพี่ส้มหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> เอาวะ
เมื่อกี้นี้ผมใจร่วงอยู่จ้ะ <chuckles>
เออลากไปบ้านเล็กเลยพี่เอลากใส่ให้หมด
เย้
บ้านเล็กไม่ไม่มีใต้ดินเล่นได้
เยอะ
เล่นไม้บ้านเล็กมานะข่าวร้าย
ผมมาถามเรื่องสุขภาพสักคำ
เอมาว่ะเอมาว่ะพี่
เออ
สวย <chuckles>
<laughs>
ใส่นกมาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะใช่เอานกมาด้วยเออลงไม้ไหนอะ
มันจะล้มผมนี่แหละผมลากออกผมลากบนผมลากบน
<laughs> ตามพี่ส้ม
มามามา
กลับมาอุ้มกลับมาอุ้มกลับมาอุ้ม
ไม่ตาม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 กลับไปอุ้มบล็อกทีบล็อกที
ผมดิ้นแรงนะผมดิ้นแรงนะผมบอกเลยโอ้
บล็อกที สวย
ยขอบคุณค่ะดิ้นอยู่ปล่อยปล่อยวางวางหนูคานเข้าไม้หนูคานเข้าไม้ก่อน
เออ เออ เฮ้ยผมขอขอความช่วยเหลือแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
เออ
วนวนขวาทีนึงได้เปล่า
มันเข้าบ้านเล็กแล้วมันกลับมามันกลับมามันกลับมาไม้เอ้ยไม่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 อุ้มไม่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 อุ้ม
อ๋อพี่ส้มเนี่ย
เบลไปขอฮิวเลยขอฮิวเลย
มันหาพี่มันเจอพี่เปอร์
ช่วยเอทันก่อนก่อนดีไหมนะ
ช่วยพี่เอก่อน
อึบไว้อึบไว้
หนูคาน
อึบไว้
หนูคานหนูคานออกหนูคานออกถ้ามันอุ้มก็
เคเคเค
อืม
หนูดิ้นหลุดน่าจะหลุดมันไม่อุ้มเนี่ยแหละมันไม่อุ้มมันไม่อุ้มมันวนอยู่แถวรถเครถเหลือง
ถ้า ถ้าดิ้นหลุดก็หลุดเลยนะแต่ถ้าดิ้นไม่หลุดนี่ก็คือไม่หลุด
เฮ้ย แถวนั้นไม่มีฮุกไหมวะ
<laughs>
มันวนหาอยู่พี่เปอร์ระวัง
เบลเบลซ่อมซ่อมซ่อม
ไม่พี่เปอร์ดึงไม่ได้พี่เปอร์ออกไป
ขอโทษขอโทษ
ไปเลยไปเลยมันตามพี่เปอร์ยาวเลยหนูเลย
เฮ้ยมันตามมันตามพี่ว่ามันตามไปไป
พี่เอมาซ่อมเครื่องแถวนี้กัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปาเบล
มึงนี่ชอบตัดหน้ากูจริงเลยนะ
ดึงแล้ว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 
ดึงแล้วมันมามันจะดูดมันจะดูดพี่เอออกก่อน
อือฮึ ซ่อมเลย ผมลากมา ส มากระท่อมเล็ก มัน ต ตามใครวะ
มันตามพี่มันตามพี่ส้มมันตามพี่เอไปบ้านเล็กอ่ะพี่เอเข้าบ้านเล็กเลยเดี๋ยวหนูเข้าไปเปลี่ยน
เสร็จแล้ว ๆ มาตามใครวะ กูไม่รู้จะเชื่อใคร
พี่เอเข้าบ้านเล็กพี่เอเข้าบ้านเล็ก
ไม่พี่ไม่เข้าเพราะมันเข้าไปบ้านเล็กพี่ก็เลยไม่เข้า กำลังไปกำลังไป
มันแสบตาอยู่มันแสบตาอยู
กำลั่งไปฮะ
วะ
โอ้โห
วะ โอเค
โอ้ มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มมันผ่านผ่าไม่ผ่านพี่ส้ม
ไอ้เหี้ยเอ๊ย <laughs>
มันมาเห็นมันเห็น
ผ่านพี่ส้ม
ล้มสอง
ล้มสอง
ผมจะไปถอนฮุก
ล้มสอง
พี่เปอร์ไปเบลคอไป
โอเค
เดี๋ยวพี่เปอร์พี่เปอร์ไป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 แตะน้องอะไรก็ได้เดี๋ยวหนูฮิว
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้โฮพับไม้ไม่ได้
ก็ได้ไป
ถอนฮุกมัน มันไม่ยอม มันไม่ยอม มันเห็นปุ๊บมันวางเลยอะ
โอ้โหหนูอยู่หนูอยู่ตรงข้างฮุก
มันอุ้มผม แต่ว่ามัน มันปล่อยเบล
กำลังไป
แป๊บ
ไม่
กำลังไป
หนึ่ง ๆ
ได้หนูอยู่ข้างฮุก
พี่เปอร์ระวังนะ
มันไปเนิน มันไปเนินมันไปเนิน
เออมันมาหาหนูมันมาหาหนู
แตะแจ๋ว แตะแจ๋ว แตะแจ๋วไหม?
ไปมันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
พี่เอดึงได้
ไม่ โอ้ หนี ทุกคนหนี ฮิว ๆ ๆๆๆ
ไปบนไปบนมา
ๆ ๆ ฮิว ๆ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 
เดี๋ยวเอาไปจากตรงนี้ก่อนไหม
ไม่เป็นไรเราฮิวไว
เออเออนกนกนกบินซ้ายกลางอ่ะ
อุ้ยอุ้ยหนูไม่ได้อยู่แถวนี้
บ้านเล็ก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 เดี๋ยวมันเห็นตูดมันเห็นตูดผม
โอเคเอไปซ่อม
เดี๋ยวพี่ส้มโดนไล่ไม่ได้พี่ส้มจะ
แต่เด้
ซ่อมตาย
ตาย เดี๋ยวนะเออ
ผมตาย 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 ไม่ต้องมา
ไม่ทัน
ตาย ผมตาย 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 ผมตาย
มันกลับมาฮุกได้ไหมพี่ส้ม
โอ้โฮ มันจ้วง มันจ้วงไม้เข้ามาเลย
ผมมีฮุกหน้าบ้านเล็กผมถอนได้มันมาหรือเปล่า
ไม่ๆ มันมัน ไม่ ๆ มันไม่ไปฮุกนั้น มันไปฮุกนั้น มันไปฮุกหน้าประตู แขวน
อ๋อไม่ทันอ่ะ
มีกล่องสอน
ส้มเรื่องบ้านเล็กเหรอครับ
มีกล่องถอนฮุกเหลืออยู่ ใช้ได้
มันไล่พี่ปะโอเคไม่ได้ไล่
ไม่เป็นไรบอกแล้วไง
อยู่กับหนูซ้ายล่าง
ใครยืนเฉยๆอ่ะพี่เฟิร์นฮิวไหมหนูฮิวให้ นี่ไง
อืมทำกูสะดุ้งเลย มันเพิ่งจะมาพี่
ไปเอากล่อง ไปเอากล่องส้มมายัดได้ น่ะตรงข้างฮุกข้างหลังน่ะ
ในกล่องพยาบาล
นั่นแหละ
เฮ้ยคลิปหายแล้วติดต้นไม้
เออ
ล้มล้มล้มไปทางนั้นไม่ได้ น่าจะคุ้มอยู่แหละ แขวน มันไปทางเครื่องพี่เอ
มันมาแน่นอน
มันไปทางเครื่องพี่เอ
เราเชื่อแบบนั้นว่ามันมาแน่นอนอยู่ไหนวะ
นั่นไงนั่นไง
มันอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาไว้ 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 ทืบเครื่อง ทืบเครื่อง มันกลับไปกลับไปกลับไป
กลับไปไปกลับไปกลับไปกลับไป
เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันสงสัย มันสงสัย มันหาละเอียด โอ้ย มันทืบเครื่องเห็นออร่า มันทืบเครื่องเห็นออร่าทุกคน เอ๊ะกำลังวิ่งไปบ้านเล็ก
ไม่นะไม่มีที่ให้หนูเล่นแล้ว
สวย พับ เออ
ไม่มีที่ให้หนูเล่นแล้ว
ไป ไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งขึ้นบน
เอา
วิ่งขึ้นบน เอ๊ะ วิ่งขึ้นบน
บนอยู่ทางไหนทางนู้นเหรอ
วิ่งลากออกนั่นแหละนั่นแหละ ตรงไป ตรงไปตรงไป
มันมันหลุดมันหลุดหรือเปล่าหนูไม่ได้มอง
ลากขึ้นไปเลยลากขึ้นไปเลย เออ ลากขึ้นไปเลยมันไม่ตามหรอก
ให้หนูไปช่วยเหรอ
อ๋อ ตรงไป เดี๋ยวเจอ
เอ้ยมันอยู่ตรงรถเคนมันอยู่ตรงรถเคนมันอยู่ตรงรถเคนเบลระวังนะ
หนูเหมือนถุงขยะปะ
<laughs> ไม่เหมือนสีเสื้อหนูไม่เหมือนลูก
ไปไปไปขอความช่วยเหลือเร็ว ไปขอความช่วยเหลือ
เธอหนูอยู่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Killer อยู่ซ้ายล่าง ซ้ายกลาง มันเดินหาคนอยู่ เหมือนทำท่าจะขึ้นมาบน มันอยู่บนเนิน
มันทึ
อยู่บนเนิน อยู่บนเนิน
มันทืบเครื่องเห็นออร่า
เออเครื่องอยู่ติดกันจะบอกยังไงวะ
อยู่ อยู่ อยู่ซ้าย อยู่ อยู่ซ้ายล่างสองเครื่อง ตรงเนินสองเครื่อง แล้วก็ตรงหน้าประตูขวาล่างเครื่องนึง อืม ตรงเนิน ตรง ตรงหลังบ้านเล็กอะเครื่องนึง แล้วก็ตรงหน้าเนินเครื่องนึง
ถึงว่าทำไมมันอยู่ตรงเนิน
ไป ไปซ่อมหน้าประตูได้นะ เครื่องเดิมที่พี่เปอร์กับเอซ่อมอะ คนนึงอะ
ลงไป
เอ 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 ใช่ใช่ใช่
<laughs>
เอเห็นหนวดอะไรไหม แวบๆ เอเลี้ยวเลย เอไป ไป ไป observe ใหม่เดี๋ยวพี่ช่วยดู
อืม <laughs> โอเค
ซ่อมหน้าประตูอยู่
เกลียดแม่งที่สุดเลยสองตัวสามตัว
มันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็กซ่อมเลย
จำสแกร์เนี่ย
ซ่อมเลย พี่เปิ้ลเล่นอยู่บ้านเล็ก
เบลซ่อมอยู่เครื่องไหน
หน้าประตู
เครื่องเดิมของ ของเออะ
ฝั่งนู้นเหรอนี่ไงนี่เจอละ
ซ่อมซ้ายปะ
เปิดเล่นอยู่พี่เปิด ซ่อม
หน้า
หน้า
อยู่ประตู
ประตู
ประตู
เอ่อซ้าย ซ้ายหรือขวาวะซ้ายเออขวาขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
ขวา
โอ้โห มันยัดเลย
พี่เอเอาไปฉายยัด
กระดาษพี่เอากล่องพยาบาลยัดให้
ไม่อุ้มเหรอ
โอ้โหโอ้
อุ้มดี
เอ
เปิดประตูออกเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลยนะงั้นอะ
มันเป็น สบายหรือเปล่า
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เบลเห็นเบลหรือเปล่า
มา
เห็น
ใช่ใช่มันเห็นเบลมันเห็นเบลมันเห็นเบลหนูกำลังไปดึงพี่เปิด
มาอยู่กับเบลอยู่กับเบลอยู่กับเบล อุ้ยถูกได้ยังไงก่อนจังหวะนี้
ปลายมีดอ่ะ
โกง
ปลายมีดอ่ะ ปลายมีดอ่ะไปดึงหรือยังอ่ะ
กำลังจะถึงแล้วกำลังจะถึงแล้ว
ข้างหน้ามีไม้ข้างหน้ามีไม้ข้างหน้ามีไม้
สรุปมีไหม
มี มีไม้มีไม้
เออ เฮ้ย
เบลเบล
ใครปลูกต้นไม้ไว้ตรงเนี้ย
<laughs> ประตูอยู่ตรงนู้นอะประตูอยู่ตรงนู้นนะข้างหน้า
เบลเบลเมาหินทุกคน เบลเมาหิน
เขินนะเขามีคนดูแล้วเขินเลย
มันมาประตูแน่นอนพี่เปอร์ระวัง เฮ้ยมันอ้อมมาหลังรถเคนมันอ้อมมาหลังรถเคน
เอ๊ะมันเห็นเอ๊ะนะ
ประตูอยู่ไหนเหรอ
ได้ยินเสียง
มันเห็นแล้วมันเห็นเอ๊ะแล้วมันดูดมันดูดอย่าให้มันดูดดูดเออ
มันจ้อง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 หนูมันดูดหนูมันดูดหนู
อย่ายืนอย่างนั้นเดี๋ยวมันดูด
มาคิวกันไหมช่วยพี่เอ
ไปไหนแล้วมันไปแล้ว
ไปไปเอ๊ะหนีไป
เอ
เอ๊ะขึ้นบนเลย
มันอยู่ไหนอะอ๋อมันอยู่กับ
มาบนอีก
ตรงไป
พี่เปอร์เหรอ
สวย
อ้าวเขาเล่นกันอยู่นี่
เปิดเลยเปิดประตูเลยพี่เปิ้ลเหลือไม้ไม่เยอะแล้ว
พี่เปิ้ลวนมาเล่นบนได้
เอเอไปแทงให้พี่เปิ้ลโอ้ไม่ทันละ
ทันหรือเปล่าก่อน
อืม
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน พี่ส้มมาทันไหม
ทัน
<laughs> เวลออกยางออกเลยนะ
เอาเบลออกหน้าประตู
อยู่หน้าประตู
อยู่ไหน killer
ไม่ไง
แน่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 
มันจะดูดให้เต็มแล้วฟาดนะ
อุ้ย
อุ้ย
ว่าพี่ส้มแหละอันเนี้ย
อุ้ย โถ่เอ้ย
<laughs>
ผมขอโทษที่ผมหมื่นกว่า ผมขอโทษที่ผมโดนซ้ำ ได้ ได้เลย
เปิดศึกว่ะพี่พี่เปิ้ลเปิดศึกว่ะ
ได้ โอเค
<laughs>
ชีวิตกู ผมมีแรงเล่นเกมขึ้นมาเลย ได
เปิ้ลเปิดศึก้เองนะ
ผมจะไม่ช่วย
อืม
ผมพูดเลย
<chuckles>
ผมไม่เอา ผมจะให้คุณตาย
ไปถอนฮุกเล่นดีกว่า
ผมจะพา killer ไปหา
อืม
ถอนฮุกแกะโทเทมเล่นดีกว่า
หลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเครื่องนะ
อืม
ขอร้องละ
<chuckles>
<laughs>
อืม